สวัสดีครับ ระหว่างรอพี่วิกลงไปซื้อของนะ มีของเล่นแอบอยู่ในรถหนึ่งชิ้น ก็คือสไลม์นี่เองนะครับ เห็นหน้ากันหรือเปล่าหน้ามืดมากเลยอะ อยากแอบแกะมาเล่นจริง จริงๆพี่วิกบอกว่าให้ ไปแกะที่บ้าน ให้ไปรีวิวที่บ้าน ซื้อสไลม์มานะครับ จากในห้าง แต่ว่า นั่งในรถแล้วเบื่อรอไม่ไหวแล้ว ขอเล่นเลยได้ไหม เล่นสไลม์ ใช้ยังไงเนี่ย มาแล้ว
หมดยุคเขาหาให้ตั้งนาน อืม
อะไรเนี่ย มาที่หลังแล้วมาเล่นของอื่นเขา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อืม